บทที่เจ็ด ประตูสู่โลกที่ไม่ปรากฏ ก้าวลึกสู่กายภายใน ฉันรู้สึกถึงพลังงานในตัวเองนะ โดยเฉพาะที่แขนกับขา แต่ไปได้ไม่ลึกไปกว่านั้น ให้มันกลายเป็นการทำสมาธิสิ ใช้เวลาไม่นานเลย แค่ สิบถึงสิบห้า นาทีก็พอ แต่ก่อนอื่นต้องมั่นใจว่าไม่มีสิ่งรบกวนภายนอก อย่างโทรศัพท์ หรือใครที่จะเข้ามาขัดจังหวะ จากนั้นก็นั่งบนเก้าอี้ อย่าเอนหลังพิง ให้นั่งตัวตรง นี่จะช่วยให้คุณรู้สึกตัวตลอดเวลา หรือไม่ก็เลือกท่าที่คุณถนัดในการทำสมาธิก็ได้ ทำกายให้สบาย ผ่อนคลาย หลับตาหายใจเข้าลึกๆ รู้สึกถึงลมหายใจที่ผ่านเข้าไปในท้องน้อย หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบ สัมผัสสนามพลังในกายทั้งหมด อย่าคิดถึงมันแค่รู้สึก นี่ช่วยให้คุณดึงจิตออกจากความคิด ถ้าการวาดมโนภาพช่วยให้ง่ายขึ้น ให้นึกถึงแสงสว่างที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้ พอรู้สึกถึงกายภายในว่าเป็นสนามพลังเดียวได้ชัดขึ้นแล้ว ถ้าเป็นไปได้ให้ลบภาพทั้งหมดทิ้งไป และตั้งมั่นอยู่กับความรู้สึกนั่น และถ้าทำได้ให้ลบภาพทุกอย่างที่คุณอาจนึกถึงร่างกายตัวเองทิ้งไปให้หมด เหลือไว้แต่เพียงความรู้ตัวทั่วพร้อม หรือภาวะที่เป็นอยู่ กับกายภายในอันไร้ขอบเขต เพ่งลึกลงไปในความรู้สึกนั้นให้มากขึ้น เป็นหนึ่งเดียวกับมัน เป็นหนึ่งเดียวกับสนามพลังนั่น ไม่มีการแบ่งแยกระหว่างผู้สังเกตกับผู้ถูกสังเกต ระหว่างคุณกับกายคุณ ตอนนี้ความแตกต่างระหว่างกายภายนอกกายภายใน ก็สลายหายไปด้วย ไม่มีกายภายในอีกแล้ว การล่วงลึกลงไปข้างในเท่ากับคุณก้าวพ้นร่างกายแล้ว การเข้าถึงอาณาจักรที่ไร้รูปคืออิสระอย่างแท้จริง มันปลดปล่อยคุณจากการพันธนาการกับรูปลักษณ์และการยึดอยู่กับมัน มันเป็นชีวิตในสภาวะที่ไม่ต่างจากก่อนที่มันจะกระจัดกระจายกลายเป็นความหลากหลาย เราอาจขนานนามมันว่าโลกที่ไม่ปรากฏ คือแหล่งกำเนิดที่มองไม่เห็นของสรรพสิ่ง คือจิตเดิมแท้ที่อยู่ในทุกสรรพชีวิต คืออาณาจักรแห่งความสงบและสันติสุข ทว่ายังเบิกบานและตื่นรู้ตลอด เวลาที่คุณรู้เนื้อรู้ตัว คุณเริ่มจะโปร่งแสง ดุจจิตบริสุทธิ์ที่แผ่รัศมีออกจากแหล่งกำเนิดที่ว่า คุณยังตระหนักรู้ด้วยว่าแสงนั้นไม่ได้แยกออกจากคุณ แต่เป็นส่วนหนึ่งของความจริงแท้ในตัวคือในตัวคุณ บ่อเกิดของชี่ โลกที่ไม่ปรากฏคือสิ่งที่ทางโลกตะวันออกเรียกว่าชี่ หรือพลังจักรวาลใช่หรือเปล่า ไม่ ไม่ใช่ มันคือต้นกำเนิดของชี่ หรือสนามพลังภายในตัวคุณ เป็นสะพานเชื่อมระหว่างกายภายนอกกับแหล่งกำเนิด อยู่ระหว่างโลกที่ปรากฏให้เห็นหรือโลกวัตถุ กับโลกที่ไม่ปรากฏ หรือมิติที่มองไม่เห็น พลังชี่อาจคล้ายกับสายธารหรือกระแสพลัง ถ้าคุณเพ่งจิตลึกเข้าสู่กายภายใน คุณกำลังล่องไปตามกระแส กลับไปหาแหล่งกำเนิด ชี่คือการเคลื่อนไหวทว่าโลกที่ไม่ปรากฏคือความสงัดนิ่ง พอจิตคุณนิ่งสนิททว่าเปี่ยมด้วยพลังชีวิต คุณก้าวพ้นกายภายในและก้าวไปไกลกว่าชี่ ไปสู่แหล่งกำเนิดหรือโลกที่ไม่ปรากฏ ชี่คือสะพานเชื่อมระหว่างโลกที่ไม่ปรากฏ มิติที่มองไม่เห็นกับจักรวาลแห่งกายวัตถุ ฉะนั้นถ้าคุณเพ่งสมาธิเข้าไปในกายภายใน คุณอาจไปถึงจุดนั้นได้ ซึ่งเป็นการเข้าสู่เอกภาวะ หรือภาวะที่เป็นหนึ่งเดียว ณ จุดนี้โลกสลายหายไปในมิติที่มองไม่เห็น ซึ่งรับรูปกายวัตถุทั้งหลายเข้ามาเป็นกระแสพลังชี ก่อนจะกลับกลายเป็นโลกอีกครั้ง นี่คือจุดที่มีการเกิดการดับเมื่อจิตถูกส่งออกนอก โลกกายวัตถุกับความคิดจึงบังเกิด เมื่อจิตถูกส่งเข้าใน มันจะระลึกรู้ถึงแหล่งกำเนิด และกลับบ้านไปหาโลกที่ไม่ปรากฏ พอจิตกลับมาสู่โลก คุณกลับมาหาตัวตนที่ละวางไปชั่วคราว กลับมา มีชื่อ มีอดีต มีสถานการณ์ชีวิต และมีอนาคต แต่ความจริงคุณไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป คุณได้สัมผัสความจริงแท้ในตัวเอง ที่ไม่ใช่ของโลก แม้มันไม่ได้แยกออกจากกัน และมันไม่ได้แยกออกจากตัวคุณ ทีนี้ให้คุณฝึกจิตดังนี้ ขณะกำลังดำเนินชีวิตประจำวัน อย่าทุ่มเทความสนใจให้กับความคิดและโลกภายนอกเต็มตัว แบ่งมันไว้ให้ภายในบ้าง อย่างที่ผมอธิบาย รู้สึกถึงกายภายในตลอด แม้คุณจะกำลังวุ่นอยู่กับกิจวัตรประจำวัน โดยเฉพาะเวลาที่มีความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยว หรือเวลาที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ สัมผัสความนิ่งที่อยู่ลึกข้างใน คอยเปิดประตูรออยู่ตลอด เป็นไปได้ที่จิตแห่งความจริงแท้จะผ่านเข้ามาให้คุณได้สัมผัส คุณรู้สึกถึงมันราวกับได้สัมผัสความสงบลึกที่ไหนสักแห่ง ความนิ่งที่ไม่ทิ้งคุณไปไหน ไม่ว่าข้างนอกจะเกิดอะไรขึ้น คุณกลายเป็นสะพานเชื่อมระหว่างมิติที่มองไม่เห็น กับมิติที่มองเห็นระหว่างโลกที่ปรากฏกับโลกที่ไม่ปรากฏ ระหว่างพระเจ้ากับโลก นี่คือสภาวะที่ได้เชื่อมต่อกับแหล่งกำเนิด หรือที่เราเรียกว่าการตื่นรู้ อย่าหลงคิดว่ามิติที่มองไม่เห็นกับโลกนั้นแยกออกจากกัน มันจะเป็นไปได้อย่างไร มันมีชีวิตอยู่ในทุกรูปชีวิต มีแก่นแท้ภายในอยู่ มันกระจัดกระจายไปทั่วทุกแห่งบนโลก ผมขออธิบายแล้วกัน หลับโดยไม่ฝัน ทุกค่ำคืนเวลาเข้าสู่สภาวะหลับลึกโดยไม่ฝัน คุณเดินทางเข้าสู่โลกที่ไม่ปรากฏ หรือโลกที่มองไม่เห็นรวมเป็นหนึ่งเดียวกับแหล่งกำเนิด ถ่ายรับพลังชีวิตจากมัน ซึ่งจะหล่อเลี้ยงคุณได้ระยะหนึ่งเมื่อคุณกลับมาสู่โลก หรือโลกที่แบ่งแยก พลังงานนี้สำคัญยิ่งกว่าอาหาร ดังที่ปรากฏในพระคัมภีร์ว่า มนุษย์จะดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียวไม่ได้ แต่การหลับไม่ฝัน คุณไม่ได้เข้าลึกสู่ภายในอย่างรู้ตัว ถึงระบบในร่างกายยังทำงานอยู่ แต่คุณไม่ได้อยู่ในสภาวะนั้น คุณนึกภาพออกไหมล่ะว่ามันเป็นอย่างไร ที่จะหลับลึกและไม่ฝันโดยยังมีสติรู้ตัวเต็มที่ ไม่มีทางเพราะสภาวะที่ว่านั้นไม่มีอะไรให้นึก โดยที่ไม่ปรากฏจึงยังไม่ปลดปล่อยคุณเป็นอิสระ จนกว่าคุณจะเข้าถึงมันอย่างรู้ตัว พระเยซูถึงไม่ตรัสว่าความจริงจะปลดปล่อยคุณ แต่ตรัสว่าพวกท่านจะรู้จักสัจจะ และสัจจะจะทำให้ท่านเป็นไท มันไม่ใช่สัจจะในเชิงความคิด แต่เป็นความจริงของชีวิตอันเป็นนิรันดร์ที่อยู่เหนือรูปลักษณ์ ที่รับรู้ได้โดยตรงหรือไม่มีทางรับรู้ได้เลย ฉะนั้นอย่าพยายามจะตั้งสติในขณะหลับไม่ฝัน มันแทบไม่มีทางทำสำเร็จ อย่างมากคุณอาจรู้ตัวระหว่างฝัน แต่ไม่ไกลกว่านั้น อาจเรียกว่าฝันแบบรู้ตัว ก็ได้ ที่อาจน่าสนใจและน่าหลงใหล แต่มันไม่ได้ช่วยปลดปล่อยคุณให้เป็นอิสระเลย ดังนั้นจงใช้กายภายในเป็นเสมือนประตูที่จะพาคุณสู่โลกที่ไม่ปรากฏ และคอยเปิดประตูรอไว้เสมอ พร้อมจะเชื่อมต่อกับแหล่งกำเนิดตลอดเวลา เวลาพูดถึงกายภายในไม่สำคัญว่ารูปกายภายนอกของคุณจะดูหนุ่มหรือแก่ อ่อนแอหรือแข็งแรง เพราะกายภายในนั้นไร้การ ถ้าคุณยังรู้สึกถึงกายภายในไม่ได้ ลองใช้ประตูอื่นดู เพราะสุดท้ายแล้วพวกมันล้วนเป็นหนึ่งเดียว บางอย่างผมพูดไปยืดยาวพอสมควรแล้ว แต่จะขอพูดถึงพวกมันสั้นๆ ตรงนี้อีกสักหน่อย